เนี่ยนะเนี่ยนะโจพี่คือพี่มองอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังสร้างเนี่ยลงกุหลาบใหม่เนี่ย พี่จะให้มึงตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่นี้เลยตั้งแต่แนวนี้
ยาวเลยใช่ไหมครับพี่ตรงนี้
ตั้งแต่แนวนี้จากจากนี้เลยนะ จากนี่เลย เนี่ยจากจากมุมนี้โจ
ครับ
แล้วก็ ยาวออกไปจนถึงโน่นนะห้องน้ำห้องน้ำเรามีทั้งหมดสิบสิบสองห้อง ห้องน้ำเรามีสิบสองห้อง เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพี่อยากให้ทำตลาดเช้า
ครับ
อยากให้ทำตลาดเช้าก็คือ ทำตลาดเช้าคือ อันนี้ล็อกนี้ยาวเลยปุ๊บ หันหน้าออกไปนี่ นะ หันหน้าออกไปด้านนี้ปกติตลาดทำล็อกหนึ่งกี่เมตร
สามเมตรครับ
ล็อกละสามเมตรมึงวัดเลยโจวัดเลยสามเมตรสามเมตรสามเมตรมันได้เท่าไหร่ ตั้งเลยตั้งยาวปุ๊บแล้วอีกฝั่งนี้ปุ๊บทำไง ฝั่งนี้หันหน้ามาด้านนี้
ประกบ
ฝั่งอ่ะประกบกันให้เดินตรงกลาง
ให้เดินเป็นโมเมนต์เดินซ้ายขวาเลย
อ่ะเดินตรงกลาง เดินจากโน่นมานี่ เดินจากโน่นมานี่ แล้วก็เอาด้านนี้ ด้านนี้หันออกมาอีกมันจะได้ทั้งหมดสามแถว
อ่าเข้าใจมีซ้ายขวา
ทั้งหมดสามแถว
สามซอย
อ่าสามซอยเดินมาปุ๊บ
แล้วก็เดินวนออกนี้ได้
เป็นตลาดเช้า
อืม
ตลาดเช้าวันอาทิตย์
อ่า
เพราะอะไรคนลงจากภูทับเบิก
ใช่ใช่ครับใช่
ต้องมาจบที่นี่
ใช่
ซื้อของฝาก
ฝาก
ซื้อของพื้นบ้านพื้นเมือง กินข้าว ข้าวเรา ร้านอาหารเรามี
ร้านอาหารอยู่มุมโน้น
อ่า
สวนกุหลาบอยู่มุมนี้
สวนกุหลาบควายเผือกโน่นนี่นั่นมึงอยากชมควายเผือกมึงอยากชมสวนดอกไม้มึงชมมึงไม่อยากชมไม่เป็นไรมึงเดินตลาด
เดินตลาด
และพี่ให้โจ ไม่ต้องเก็บลูกค้า
อ่า
ฮะ
ฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องน้ำไม่ต้องจ่ายที่อะไรเลย
ฟรีเลยสำหรับคนที่มาขาย
ทำให้มันติด และเราจะทำเนี่ยก็คือหน้าหนาวนี้
อืม
หน้าหนาวนี้เราจะทำ นะครับหนาวนี้เราจะทำก็คือทำไมอ่ะลุงโทนี่ ทำไมพื้นที่ตรงเนี้ย คุณไม่เอาไว้ให้เขาจอดรถล่ะ มันเสียผลประโยชน์ ถามว่ามันเสียผลประโยชน์ไหมเสียเสียมากแต่ ไม่เป็นไร ทำตรงเนี้ยวันอาทิตย์เนี่ย เอาวันอาทิตย์แค่ตลาดเช้านะขายตั้งแต่เข้าเข้าจัดได้ตั้งแต่ หกโมงเช้า
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าเราจะเริ่มขายลงจากเขากี่โมง
อ่าระยะการลงก็อยู่ที่ประมาณสักเก้าโมงครึ่งประมาณจะ
หมายถึงออกจาก
อ่าจากรีสอร์ทอ่ารีสอร์ทประมาณนะครับ
ออกจากห้อง มาถึงนี่ประมาณ
สิบโมงนิดๆเดินเช้า
สิบโมงบางคนตื่นเช้าก็มาถึงนี่เก้าโมงเก้าโมงสิบโมงเริ่มขาย
ครับ ใช่
ถึงแค่
ถึง อ่าระยะการลงไม่เกินบ่ายสองก็เสร็จหมดแล้วครับ
ผมให้ขายแค่บ่ายโมง
อ่าครับประมาณนี้
บ่ายโมง บ่ายโมงเนี่ยระยะเวลาการขายเนี่ยปุ๊บ ฟรีทุกอย่าง ฟรีทุกอย่างนะครับแล้วทีนี้ผมจะทำตรงเนี้ย ให้เป็นร้านค้ารถจอดด้านโน้นรถจอดด้านหน้าเลยจอดไปหมดลานจอดเราใหญ่อยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พ่อค้าแม่ค้าต้องรับเงื่อนไขให้ได้
อ่า
ต้องดูข้อกำหนด
ต้องรับเงื่อนไขให้ได้เพราะอะไร ตลาดเช้าผมผมไม่มีไฟให้นะ
อ่า
ผมไม่มีไฟให้นะอ่าแต่ผมมีน้ำให้นะ
มีน้ำให้
อ่าผมมีน้ำให้ล้างโน่นนี่นั่นผมมีน้ำให้ฟรี
ล้าง อ่าฟรี
ผมไม่มีไฟเพราะอะไร คือตลาดเช้าเนี่ยผมมองอย่างนี้มันไม่ได้มืด ไม่มีไม่มีไฟให้ใช้เตาแก๊สได้ เอาเตาแก๊สเอาอะไรก็ คุณไป adapt เอา
เป็นระบบแก๊สเป็นอะไรเงี้ย
เป็นระบบของคุณคุณไป adapt เอาไปปรับเปลี่ยนเอา
ไปเตรียมตัว ไปเตรียมตัวมาเพื่อจะมาทำตรงนี้
ถูกต้อง และตรงนี้เนี่ย เราจะเอา influ ทั้งหมดทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ เพื่อที่โปรโมทตลาดเหรอไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่
ผมโปรโมทสวนดอกไม้ผมโปรโมทควายเผือกผม
มันมีโปรเจกต์อยู่มันมีโปรเจกต์อยู่
ตรงนี้เป็นผลพลอยได้
อ่าเพื่อส่งเสริมกระตุ้นให้สินค้าภาคการเกษตรสิ่งของฝากของเราอะ
ถูกต้อง
ในพื้นที่
มาในพื้นที่
มาจบที่นี่
อ่าเน้นเน้น
มาพื้นที่
คือ
เน้นของ
อ่า
คุณมาจากเขาค้อถ้าเกิดมาจากเขาค้อปุ๊บเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณ
ฝาก
สิบห้าโล
อ่าใช่
สิบหกโล
สิบหกโล
มันอาจจะมีคนอยากมาขายหมู
อ่ะถ้าอยากขายหมู กูพูดตรงนี้ คนมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกเขาจะซื้อหมูกลับกรุงเทพเหรอ
อ่า
มันไม่ใช่
ใช่
เอาอาจจะเป็นขนมเป็นห่อเป็นอะไรกินในรถได้
อ่า ใช่
เอาสินค้าที่มันกินในรถได้หรือ
ใช่หรือว่า
อ่าเอาไปเป็นของฝากต่อไปได้
หรือว่าผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่คิดว่าขายได้ก็ลองมาติดต่อดู
เออหรือหรือ กับข้าวเอาข้าวปลาอาหารซื้อจากตรงนี้
อ่า ครับ
แล้วไปกินโน่น
ไปกินในนี้นั่นได้
อ่าไปกินตรงโน้น ถูกไหม
ครับ
เราต้องการแบบนี้ และเราให้ฟรี ฟรีนะฟรีเลยนะ
นานไหมนานไหม
ไม่ ปีนี้ฟรีก่อนเลย
อ่า
เอาปีนี้ก่อนเอาหน้าหนาวเนี้ยฟรีทั้งหน้าหนาวเลย
อ่า
แล้วเราจะปิด season ตอน เราจะปิด season
กุมภากุมภาพันธ์
เดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่สิบหรือวันที่สิบห้าเราจะปิด season เลย ปิดปุ๊บ หมดแล้วเราค่อยไปสู้กันใหม่หนาวหน้า
ก็จะมีช่วงฝนนะครับเพราะว่าร้านค้าบางทีมันจะลำบากเวลาตั้งก็อาจจะไป
ถูกต้องช่วงฝนมันจะลำบากมากแต่ตรงนี้เราจะลงหินคุกหมดนะ
เราจะปรับพื้นที่ให้
เราจะปรับพื้นที่ลงหินคุกหมดเลยนะตรงนี้หินคุกหมดเลย
อ่าแล้วถ้าใครมาช่วงแรกนะครับเราจะมีข้อมูลแล้วพอเราจะเริ่มเปิดเนี่ยเราจะแจ้งเราจะโทรแจ้งเป็นในกลุ่มเลย
อืม แจ้งเดี๋ยวคือคือในส่วนของตลาดเนี่ยไม่ต้องติดต่อลุงโทนี่นะติดต่อโจเลย
ครับ
โจเลยครับ
ติดต่อโจเลยครับเพราะว่าโจเขาอ่า
โจ
เดินทางสายนี้อยู่แล้วนะฮะเขาทำด้านนี้อยู่แล้วทีนี้เนี่ย
เขามีทีมมีผู้บริหารของเขาอยู่เขาเก่งอยู่
ใช่ใครใครจะมาขายหรืออะไรเงี้ยติดต่อไปทางเขาเลย
จอผ่านโจเลยโจเลย
นะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ย คือกูไม่อยากเป็นงานนึกว่าออกไหมไม่อยากเป็นงานแต่ อยากสร้างอาชีพให้กับชุมชนอยากสร้างอาชีพให้กับคนเพชรบูรณ์เท่านั้นเองก็คือมอบหมายให้น้องจัดการ
ให้ ให้เขาบริหารแต่ว่าแต่ว่าอยากส่งจุดประสงค์ก็คืออยากให้มีร้านค้าขายของฝากกระจายรายได้
เออให้น้องบริหาร ถูกต้อง อ่ะ ทีนี้เนี่ยฟังนะครับสำหรับใครที่ อ่าสำหรับใครที่อยากจะค้าขายตรงเนี้ยโจมันจะได้ประมาณกี่ล้านเนี่ย
ประมาณร้อยยี่สิบกะกะนะครับ
ประมาณร้อยยี่สิบ
เอาร้อยยี่สิบก่อน
อ่า
เอาแค่นี้
อืม
รถพ่อค้าแม่ค้าจอดไม่ได้นะโจพี่ไม่ให้จอดตรงนี้มันจะเกะกะให้ขายของอย่างเดียวเอาของลงปุ๊บ
จอดข้างนอก
เอาไปจอดข้างนอกโน่นจอดโน่นน่ะ
มันจะมีมีทางจอด
ริมทางเลยริมทางเลย
มีเฟสมีเฟสอยู่มีเฟสทางอยู่
ริมทางไปด้านโน้นเลยเข้าไปในป่าเลยด้านหน้าก็ห้ามจอดนะด้านหน้าถนนเนี่ยสองฝั่งห้ามจอดนะ ตรงนี้ไม่ได้เอาไว้ให้ลูกค้าจอดเท่านั้น เอาไว้ให้ลูกค้าจอดเท่านั้นนะครับ ถ้ารับเงื่อนไขได้ เราก็ค้าขายกันได้
ใช่อยู่ด้วยกันได้ครับ
อ่าถ้าเรารับเงื่อนไขได้เงื่อนไขมันไม่ได้มีอะไรนะ อันดับแรกคือเราไม่มีไฟ
มันมีไฟ
แค่นั้นเองน้ำเรามีให้
ใช่
แต่การจอดรถจะมาเปิดท้ายขายไม่ได้ไม่เอา
แต่ว่าเราอาจจะจัดรูปแบบของร้านมีเต็นท์มีโน่นมีให้ให้ดูเป็นคอนเซ็ปต์เราจะให้
คือ ลุงโทนี่จะซื้อเต็นท์สามคูณสามเอามาตั้ง สามคูณสามเอามาตั้งเนี่ยตั้งให้หมดเลยเนี่ยประมาณร้อยยี่สิบใช่ไหม
ประมาณ
ก็ประมาณร้อยยี่สิบหลังร้อยยี่สิบหลังเดี๋ยวลงทุนเอง
ฮะ
เดี๋ยวลงทุนเอง
ตลาดก็ฟรี
ฟรี
ทุกอย่าง
ไม่มีการเก็บค่าเต็นท์
มีเต็นท์ให้ด้วย
ไม่มีการเก็บค่าห้องน้ำไม่มีการเก็บค่าไฟไม่เก็บค่าอะไรเลย ลองดูครับ
มาน่าสนใจ
เดี๋ยวลองลองติดต่อมานะครับติดต่อมาทางผมเลยเดี๋ยว
อ่า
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 เดี๋ยวจะซาวแล้วก็จะเช็คอีกว่าใครขายอะไร
อืม
อ่า
แล้วเริ่มวันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึง
เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงแจ้ง
ได้
ได้
อีกทีนึงเดี๋ยวคุยกันก่อน
ได้
เพราะว่าจริงๆอ่ะอยากให้ขายเป็นพวกอาหารการกิน
ของฝาก
ของฝาก
อาหารการกินของ
ของ
เน้นของฝาก
ฝากเนี่ยเนี่ยมันจะได้เลยคือซื้อกลับกรุงเทพกินในรถ
อ่าแล้ว ใช่
ถูกไหม
อ่าครับ
คงไม่มีใครมาซื้อเนื้อซื้อหมู
มันใช่นะ
ถ้าเป็นเนื้อเป็นหมูทำเป็นแหนมดีกว่าไหม
อ่าใช่หรือเป็นเป็นของแพ็กเกจได้
อ่าอันนั้นก็ได้ อ่าหรือเป็นเนื้อแดดเดียว
อ่าอ่าได้ได้
อ่าแพ็กเกจจิ้งสวยงามหน่อยอันนั้นได้
ครับ ได้ได้ได้
ให้คำนึงถึงของกิน เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็เป็นถ้าเป็นมงก็ได้อยู่นะ
ก็ถ้าเป็นแนวของฝากก็
อ่า แนวของ
เป็นแนว
น่าสน
ฝากได้ได้ได้
ของฝากได้นะเสื้อผ้าเป็นแนวของฝากได้นะเออ
ได้ได้ คือข้อแนะนำว่าสำหรับลูกค้าไอ้พ่อค้าที่อยากติดต่อเนี่ยถ้ายังไม่รู้จะขายอะไรหรือมีสินค้าเนี่ยแนะนำปรึกษาโจได้โจจะให้ข้อมูลว่าควรจะเป็นแบบนี้อย่างนี้
อืม ถูก ของใช้ก็ได้อยู่นะ
เนี่ยเนี่ยของใช้ก็ได้อยู่
ของใช้ของใช้ในครัวเรือนก็ได้อยู่นะ
ได้ ได้ได้
ของใช้ในครัวเรือนเสื้อผ้าก็ได้อยู่
ได้
ถ้าคุณจริงๆก็ไม่เป็นไรก็ขายฟรีอยู่แล้วอะ
ก็ขายฟรีอยู่แล้วลองได้
เออก็ถ้าขายไม่ได้ก็เปลี่ยนสินค้าใหม่
เปลี่ยนสินค้าใหม่
ก็แค่นั้นเอง
แต่ถามว่าถ้าปรึกษาโจโจก็จะให้ข้อมูลได้ว่าตลาดมันเป็นรูปคอนเซ็ปต์นี้ได้
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องครับได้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 
อ่ะ เร็วๆนี้เจอกันนะครับ หน้าหนาวนี้อ่า
น่าจะมา
สิงหา
สิงอ่าสิงหาเริ่มประกาศกันยาน่าจะเริ่มขายครับ
สิงหาเดี๋ยวเอางี้เราจะประกาศกันก่อนหน้า อ่า กรกฎา
กรกฎาเริ่มเริ่ม
กรกฎานี้เราจะประกาศแล้วนะ
เริ่มเริ่มประกาศวางแผน
วางแผนแล้วแล้วก็สิงหาหรือตุลาเนี่ยเราจะเริ่มเริ่มมีการตลาดแล้ว
ครับ อ่า ครับ
ขายก็คือวัน
อาทิตย์
วันอาทิตย์ตลาดเช้า
วันอาทิตย์เช้า
เช้า
เพื่อที่จะล็อกคนจากภูทับเบิกลงมา
ภูทับเบิก หรือคนเดินทางจากเขาค้อผ่านไปเมืองเลย
แค่นั้น ถูกต้องเพราะว่าคนมาเที่ยวศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ต้องกลับแล้วเท่านั้นเองเอาตลาดเช้า
ใช่ครับ
เอาตลาดเช้านะโจ
ครับผม
อ่ะโอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้
โอเคโอเค
กดแชร์ ให้ไว
ฝากติดตามด้วยนะครับ